Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
where we hope that you had a blessed, blessed week so far.
เราก็หวังว่าทั้งอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่คุณได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้น
You know, every week, the, op- the opportunity to worship together with our church family
ก็ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ เรามีโอกาสที่ดีและสิทธิพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ที่จะได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันกับครอบครัวฝ่าย วิญญาณของเรา
you know, should be a very important highlight of your life.
มันควรจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นั้นของชีวิตคุณเลย
So I, I'm, I'm encouraging you,
ผมเองก็อยากจะขอหนุนใจคุณ
be part of a local church.
ให้ตัดสินใจเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นสมาชิกในครอบครัวของคริสตจักรท้องถิ่น
Yes, local churches, there's no perfect local church.
แน่นอนอยู่แล้วว่าคงไม่มีคริสตจักรไหนที่สมบูรณ์แบบไป ทุกด้าน
But remember, when we got born again, we gained brothers and sisters in Christ.
แต่อย่าลืมว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่นั้นเราเองก็ได้มีพี่น้องทั้งชายทั้งหญิงที่อยู่ในพระคริสต์มาเป็นพี่น้องของเรา ด้วย
And God has given us shepherds to guide our lives.
และพระเจ้าเองก็ได้ให้ผู้เลี้ยงที่จะคอยดูแลคอยนำทางชีวิตของเรา
So every week, don't neglect assembling together with brothers and sisters in Christ.
ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ หนุนใจที่จะไม่ให้เราขาดการประชุม แล้วก็ให้เราไปนมัสการร่วมกันกับพี่น้องของเรา
If you have small kids,
ถ้าคุณมีลูกเล็กๆอยู่
you know, take them to church.
พาลูกไปโบสถ์เถอะ
Let them see the beauty of worshiping together.
ให้ลูกได้เห็นถึงความงดงามในการที่เราเองได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันกับครอบครัวฝ่ายวิญญาณ
You know, create an opportunity where your kids can have relationship with other, uh, kids who believe in Jesus Christ.
แล้วก็สร้างโอกาสให้กับลูกๆของคุณที่จะได้มีเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอ่อเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นคริสเตียนและเชื่อในพระเจ้า ด้วยกัน
So, so always know the local church is God's plan.
ก็อยากจะให้คุณแน่ใจอยู่เสมอเลยว่าคริสตจักรท้องถิ่นนั้นเป็นแผนการของพระเจ้านะ
Well, today's scripture is Galatians three eight.
ในกาลาเทียบทที่สามข้อแปดก็จะเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ของเรานะครับ
And the scripture, foreseeing that God would justify the Gentiles by faith, preached the gospel to Abraham beforehand, saying, in you all the nations shall be blessed.
และพระคัมภีร์นั้นรู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ จึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพรเพราะเจ้า
All right, so from reading this scripture and many other scriptures, we know that redemption through Jesus Christ has always been God's plan.
จากการที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์นี้ แล้วก็ยังรวมไปถึงข้อพระคัมภีร์อื่นๆที่ได้พูดเอาไว้ในเรื่องนี้จึงทำให้เรารู้ว่าการไถ่นั้นน่ะเป็นแผนการของพระเจ้าที่จะไถ่เราโดยผ่านทางพระเยซู
So the new covenant is not, not God's plan B.
ดังนั้นเนี่ยในพันธสัญญาใหม่จึงไม่ใช่แผนการ สำรองของพระเจ้า
To bring people under the grace of God is not God's plan B.
ในการที่พระเจ้าจะนำผู้คนให้เข้ามาอยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์นั้นไม่ได้เป็นแผนสำรองหรือเป็นแผนที่เพิ่งเกิดใหม่ของพระเจ้า
That has been the original plan of God for man.
แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นแผนการไถ่ดั้งเดิมของพระเจ้าสำหรับมนุษย์อยู่ แล้ว
To live under his unconditional love and blessings.
พระเจ้าต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นมีชีวิตอยู่ในความโปรดปรานของพระองค์ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์
So we see that, you know, here it clearly says
ตรงนี้เราจึงได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า
that God preached the gospel to Abraham.
พระเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐกับอับราฮัม
Oh, how did he do that?
และพระเจ้าทำยังไงหรอ
How did Abraham get to hear the gospel of Jesus Christ before Jesus Christ was born?
และอับราฮัมได้ยินเรื่องของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ยังไงก่อนที่พระเยซูคริสต์จะบังเกิดด้วยซ้ำ
Well, through the covenant words of God and through types and shadows.
ก็โดยผ่านทางการทำพันธสัญญาของพระเจ้ากับเขาแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนด้วย
So we learn here that when God said, Abraham, I will bless you and you will be a blessing to many nations.
เราก็ได้เรียนรู้จากข้อนี้ที่พระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าเราจะอวยพรเจ้าและเราจะให้เจ้าเนี่ยเป็นพระพรกับผู้คน มากมาย
So we know that he was not just talking about the Jewish people,
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเฉพาะคนยิวเท่านั้น
and he was not just talking about material blessings.
แล้วก็ไม่ได้พูดถึงพระพรที่เป็นวัตถุสิ่งของอย่าง เดียว
In fact, he was talking about Jesus Christ and his redemption.
จริงๆตรงนี้เนี่ยพระองค์กำลังพูดถึงพระเยซูและก็การไถ่ของพระองค์
How did all nations become blessed through Abraham?
ว่าชนชาติทั้งหลายเนี่ยจะได้รับพระพรผ่านทางอับราฮัมยังไงอ่ะ
How did that happen?
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
Well, we know God called Abraham out by grace
เราก็รู้ว่าพระเจ้าได้เรียกอับราฮัมให้ออกมาโดยพระคุณของพระองค์
and used the seed of Abraham to create a covenant nation.
แล้วก็ใช้ลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยที่จะทำให้เกิดประเทศที่พระเจ้าต้องการจะก่อกำเนิดขึ้น
And through the Jewish nation, God brought forth his son, the Messiah of the world.
และผ่านทางประเทศของคนยิวตรงนี้เนี่ยพระเจ้าจึงทำให้พระบุตรของพระองค์ได้มาเกิดในโลกเพื่อจะเป็นพระเมสสิยา
And today, through faith in Jesus Christ, many people in many nations are blessed.
แล้วในทุกวันนี้โดยผ่านทางความศรัทธาที่มีในพระเยซูคริสต์ทำให้ผู้คนมากมายทั่วโลกนั้นน่ะได้รับพระพรผ่านทางอับราฮัมแบบ นี้
So in God's mind,
ในความคิดของพระเจ้า
the biggest blessing anyone can experience
พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยที่ทุกคนสามารถจะได้รับประสบการณ์
is to have salvation through Jesus.
ก็คือการที่เขาได้รับความรอดโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
I mean, there are many other blessings,
ก็ยังมีพระพรอื่นๆอีก
but the top blessing
แต่พระพรที่ดีที่สุด
is salvation in Jesus Christ.
ก็คือความรอดในพระเยซู คริสต์
Think about this. There are billions Of Christians all over the world today.
ลองคิดดูสิว่ามีคริสเตียนเนี่ยหลายพันล้านคนที่อยู่ทั่วโลกในทุกวันนี้
In almost every continent of the world,
จริงๆแล้วเกือบทุกทวีปเลยนะในโลกของเรา
there are followers of Jesus Christ.
ก็มีผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์อยู่
In fact, Christianity is number one in the world.
การเป็นคริสเตียนเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดในโลกเลย
And of course, we have still a lot of work to do.
แต่เราก็ยังมีงานกันอีกเยอะที่จะต้องทำ ร่วมกัน
You know, but Christianity has spread all over the world.
แต่ตอนนี้การเป็นคริสเตียนเองก็แพร่กระจายออกไปทั่วโลกของ เรา
And this is what God was saying to Abraham.
และนี่ก็คือความหมายที่พระเจ้าได้พูดกับอับราฮัมไว้ในข้อนี้
The blessing here is a spreading of the gospel.
ว่าพระพรในข้อนี้หมายถึงการที่เราได้ประกาศข่าวประเสริฐออกไป
All nations will be blessed
ทุกประเทศเองก็จะได้รับพระพร
as they believe in Jesus Christ as their Lord and Savior.
เมื่อเขาเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา
Right? So this salvation, in order to bring this salvation to the world,
ในการที่จะนำความรอดตรงนี้มาถึงผู้คนในโลกได้
God had to make a covenant with Abraham,
พระเจ้าก็ต้องทำพันธสัญญากับอับราฮัมก่อน
uh, create the nation of Israel through his seed,
แล้วก็ได้สร้างประเทศอิสราเอลขึ้นมาโดยผ่านทางพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม
bring Jesus Christ through the Jewish people,
ได้นำพระเยซูเข้ามาผ่านทางคนยิว
right? So that he can pay the price for man's redemption at the cross.
เพื่อที่พระเยซูจะได้จ่ายราคาเพื่อเป็นค่าไถ่บาปให้กับมนุษย์ทั้งโลกบนกางเขน นั้น
So Abraham heard the gospel.
อับราฮัมได้ยินข่าวประเสริฐ
I don't know he fully understood or not.
ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเข้าใจทั้งหมดหรือเปล่า
But God revealed the gospel in many ways to him.
แต่พระเจ้าเองก็ได้เปิดเผยข่าวประเสริฐตรงนี้เนี่ยกับเขาในหลายๆช่องทาง เลย
You know, for, for example, when God asked Abraham to sacrifice his son on Mount Moriah,
อย่างตอนที่พระเจ้าได้ขอให้อับราฮัมเนี่ยถวายลูกของเขาเป็นเครื่องบูชาที่บนภูเขาโมริ ยา
Of course, if we look at the whole story, we know that God didn't want Abraham to sacrifice his son.
คือถ้าเราดูจากเรื่องราวทั้งหมดเราก็เข้าใจใช่ไหมว่าพระเจ้าจริงๆไม่ได้ว่าต้องการชีวิตของลูกอับราฮัมหรอก
But God had to test his faith,
แต่พระเจ้าเองก็ต้องทดสอบความเชื่อของเขา
whether Abraham truly relies on God or not.
ว่าอับราฮัมจริงๆแล้ววางใจพระเจ้าหรือเปล่า
He had to keep his part of the covenant.
คือเพราะอับราฮัมเนี่ยยังจำเป็นจะต้องทำในส่วนของเขาที่ระบุไว้ในพันธสัญญานี้ไง
Notice the language God used.
ให้เรามาสังเกตดูคำพูดที่พระเจ้า ใช้
He said, take your son, your only son.
พระเจ้าใช้คำว่าให้นำบุตรชายของท่านบุตรคนเดียวของท่านเนี่ย
You know, by the time God spoke that to Abraham, Isaac was a teenager already.
เพราะตอนที่พระเจ้าพูดกับอับราฮัมตรงนี้เนี่ยอิสอัคตอนนั้นเป็นช่วงของวัยรุ่นอยู่
You know, he, he was he was already grown up.
เขาก็โตขึ้นมาแล้ว ไง
All right, so when God spoke, we know that he was not the only son.
แล้วตอนที่พระเจ้าพูดตรงนี้เราก็รู้ใช่ไหมว่าอับราฮัมไม่ได้มีลูกคนเดียวไง
Abraham had another child from Hagar, which was a bad mistake, and he had a child called Ishmael.
อับราฮัมเองก็ยังมีลูกอีกคนหนึ่งกับนางฮากาซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลย แล้วก็ลูกของเขาชื่อว่าอิชมาเอล
You know, but God said, take your son, your only son.
พระเจ้าบอกว่าให้นำบุตรชายคนเดียวอ่ะของเท่าของเจ้ามา
Now, God's plan will work out only by His grace.
คือแผนการของพระเจ้าหมายถึงว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยพระคุณของพระองค์เท่านั้นนะ
It'll never work out in man's ways.
ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ตามวิธีที่มนุษย์คิดมา เอง
And Abraham tried to fulfill, Abraham and Sarah tried to fulfill God's plan in their human way.
แต่ตอนนั้นเนี่ยอับราฮัมกับซาราเองพยายามที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าหรือคำสัญญาของพระองค์เนี่ยเป็นจริงกับพวกเขาตามวิธีที่เขา คิด
But God can never accept man's ways.
แต่พระเจ้าไม่มีทางจะยอมรับ วิธีของมนุษย์
All right. Now we know that God did not hate Hagar or Ishmael.
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าพระเจ้าไม่ได้เกลียดชังอิชมาเอล หรือว่านางฮากา
All right.
เลย
God had a good plan for them.
พระเจ้ามีแผนการที่ดี ให้กับเขา
You know, God can even use human mistakes and, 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 and still bless them.
พระเจ้าก็ยังสามารถใช้ความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยเป็นการที่เรียกว่าคืออวยพรเขาอะ
But God's purposes and ways have been established from the beginning.
แต่อย่าลืมว่าวิธีของพระเจ้าหรือจุดประสงค์ของพระองค์ พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ล่วงหน้านานแล้ว ไง
So he had already designed that God would use the seed of Abraham and Sarah.
และพระเจ้าก็ได้คิดวางแผนไว้หมดแล้วว่าพระองค์จะใช้พงศ์พันธุ์ที่เกิดขึ้นจากอับราฮัมและซารา
And so in that, in that covenant sense, God only recognized Isaac.
และถ้าเราพูดถึงตามพันธสัญญาตรงนี้พระเจ้าจะยอมรับเฉพาะอิสอัค เท่านั้น
You know, and that's a picture of Jesus Christ.
เพราะตรงนี้เป็นภาพของพระเยซู
Jesus Christ is the only seed born through a human who qualifies for redemption, uh, to be the Redeemer.
เพราะพระเยซูเนี่ยเป็นเป็นพงศ์พันธุ์ที่เกิดมาจากมนุษย์เพียงคนเดียวที่เรียกว่ามีคุณสมบัติตามที่พระเจ้ากำหนดไว้เพื่อจะมาเป็นเครื่องไถ่บูชาให้กับความบาปของมนุษย์ทั้งโลก
And God reveals later on that Jesus is the beloved Son of God.
และพระเจ้าก็เปิดเผยให้เราเห็นภายหลังว่าพระเยซูทรงเป็นบุตรที่รักองค์เดียวของพระเจ้า
And so Abraham took some, some wood and went up, climbed up the Mount Moriah to sacrifice his son.
อับราฮัมเองก็ได้เตรียมฟืนเอาไว้เพื่อที่จะนำฟืนเหล่านั้นและพร้อมกับลูกชายของเขาขึ้นไปบนภูเขาโมริยา
And we know that, you know, uh, uh, his son had to help him carry the wood
แล้วเรา ก็รู้ว่า
up on the mountain.
ลูกชายของเขาก็จำเป็นจะต้องช่วยอับราฮัมเนี่ยแบกฟืนเหล่านั้นขึ้นไปบนภูเขาด้วย
You know, think about that. Years later, Jesus, the Son of God, carried the cross made out of wood and went up to Mount Moriah.
แล้วลองคิดดูสิว่าภายหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยก็มาถึงพระเยซูซึ่งพระองค์จะต้องแบกกางเขนซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นเหมือนไม้เหมือนกันที่จะต้องแบบว่าไปถูกตรึงบนกางเขนบนภูเขาคาลวารี
And as, as uh, Abraham laid his son to sacrifice him,
แล้วในขณะที่อับราฮัมเนี่ยได้นำลูกชายของเขาไปวางบนแท่นบูชาเพื่อจะถวายให้ แด่พระเจ้า
you know, God stopped him
พระเจ้าก็สั่งห้ามเขา
and said he has provided a sacrifice.
แล้วบอกว่าพระองค์เองได้ทรงจัดเตรียมเครื่องบูชาเอาไว้ให้แล้ว
There was a ram caught in the thicket.
เพราะว่าก็จะมี แกะตัวผู้ตัวหนึ่งเนี่ยที่ติดที่เขามันติดอยู่ในพุ่ม ไม้
And God said, sacrifice that instead.
พระเจ้าบอกว่าไปเอาแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องบูชาแทนลูกของเจ้า
God was preaching the gospel to him.
จริงๆตรงนี้พระเจ้าก็กำลังประกาศข่าวประเสริฐกับเขา
God was saying, Abraham,
พระเจ้ากำลังบอกว่าอับราฮัม
I don't need man's sacrifice.
เราไม่ได้ต้องการเครื่องบูชาจากมนุษย์เลย
I don't need man's sacrifice.
เราไม่ต้องการเครื่องบูชาที่มาจากมนุษย์
I will provide the sacrifice.
เราจะเป็นผู้จัดเตรียมเครื่องบูชาด้วยตัวเอง
You know, many, many years later, God provided the Lamb of God to die on the cross on that same mountain.
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยพระเจ้าเองก็ได้จัดเตรียมลูกแกะของพระองค์เพื่อจะเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าบนภูเขาอันเดียวกันนั้น
You know, religion says you have to provide your own sacrifice.
คือศาสนาบอกว่าท่านจะต้องไปหาเครื่องบูชามาถวายด้วยตัวเอง
But the gospel says
แต่ข่าวประเสริฐบอกว่า
that the Heavenly Father provides His own Son as a sacrifice for man's redemption.
คือพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ได้ทรงจัดเตรียมเครื่องบูชาไว้ให้กับความบาปของมนุษย์ทุกคน เลย
You know, what a beautiful picture it is.
ตรงนี้ถือว่าเป็นภาพที่งดงามจริงๆในพระคัมภีร์ตรงนี้จึงได้บอกว่า
And that's why this scripture says that the gospel was preached to Abraham beforehand.
พระเจ้าได้ทรงประกาศข่าวประเสริฐนี้กับอับราฮัมล่วง หน้า
You know, what a wonderful God we have.
เรามีพระเจ้าที่สุดยอดจริงๆ นะ
That He took the first steps.
ที่พระองค์เป็นผู้ริเริ่มทำทุกอย่างเองก่อนตลอด เลย
He moved, He did everything for us.
พระเจ้าได้ทำทุกอย่างเพื่อเราก่อนเสมอเลย
And the Bible says
และพระคัมภีร์บอกว่า
that while we were still sinners,
ในขณะที่เราเองยังเป็นคนบาปอยู่ นั้น
and He provided His Son as a sacrifice for us.
พระองค์ได้จัดเตรียมลูกชายของพระองค์เพื่อจะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้เรา
Never stop delighting in this beautiful gospel.
ให้เรานั้นน่ะซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความงดงามของข่าวประเสริฐนี้เสมอ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for Jesus Christ.
พระพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์
Thank you for this gift of salvation.
เราขอบคุณสำหรับของประทานแห่งความรอดนี้
We were saved by grace.
ที่เราเองได้รับความรอดโดยพระคุณ
We thank you today
วันนี้เราขอบคุณพระองค์
that the power of what Christ has done will manifest.
ที่พลังแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูนั้นจะสำแดงออกมาในชีวิตของ เรา
We thank you for, for you are a good Father.
เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพ่อผู้แสนดีของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. We will see you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป